เพื่อนๆ มาเบิ่งครับ แม่นหยังรู้บ่ครับ นี่ ดอกแคครับผม ดอกแค อุ้ย หลายขนาดพุ้นนะ เต็มพื้นเลยครับ เบิ่งแน่พี่น้อง พุ้นนะ เนี่ย ต้นมองขึ้นไปคือบ่มีนะครับ แต่ว่าเมื่อเฮาเบิ่งอยู่พื้นนี่หลายครับผม ดอกแคป่า แคนา แคอ่าว แล้วแต่ผู้จะเอิ้น แคลาว เบิ่ง อู้ย หลายคัก เห็นบ่ครับ เฮาก็สิเก็บ แต่ว่าตอนเฮาถ่ายเฮายังบ่เก็บนะครับ เบิ่งครับ เต็มเบิดพุ้นน่ะ ดอกแค ตรงนั้นก็แม่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง นี่ อันนี้ก็ต้น เนี่ย เห็นบ่ครับ เต็มพื้นเลยครับผม ดอกแคป่า ดอกแคนาครับผม มีรสขมหน่อยๆ นะครับ เอาเกสรออกจะพอดีครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ ลวกจิ้มน้ำพริก มันเป็นผลพวงจากอากาศร้อนนะครับ เวลาหล่นลงมาเนี่ยมันก็จะดูทรงเหี่ยวๆ จักหน่อยนะครับ ดอกแคพี่น้อง เขามีต้นพันธุ์ขายนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม แนะนำร้านค้า ต้นละบ่แพงครับ เนี่ยเขามีขาย ปลูกคราวเดียวครับ 2 ปี 3 ปีได้กินดอกแล้วครับ
อันนี้มันต้นธรรมชาติ
มันหล่นธรรมชาติ หลายคักครับ สะออน คักแท้ดิ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆ ครับ พามาชมดอกแคนานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ